ครับพี่น้องมื้อนี้ก็นัดบ้านมงบ้านผาขาวครับ สามแยกโพนโพครับ แยกโพนโพใหญ่พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง นัดน้อยๆครับบ้านผาขาวเฮาแต่ว่ามีเขียงหมูครับ หมูสดครับมา มี หมูสดลงมาครับ หมูสดงามๆใหม่ๆครับ นี่ครับลูกค้ากำลัง จับจ่ายซื้อ เตรียม อื่นมื้อฮื้อก็เป็นบุญครับ ออกพรรษาบ้านเฮาพี่น้อง
เหนียวแขนโจโก้
ประมาณนี้ครับ นี่คือ เขียงหมูครับ หมูสดหมูสดเนื้อสดเนื้อแดงครับผม ครับนี่มาทางพี่ก็มัน ผักสดครับ <laughs> เป็นผักสดพี่น้อง <laughs> เออ ห่วยว่ามันลืมนะยาย ว่ามันลืม
จ้างแน่
จางแม่นะ หลายเออนั่นแหละครับครับนะ
ยายแหวเราเอาเงินให้เจ้าละบ่
อ้าวอ้าวยิ้ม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  เอฟ ซี เอฟ ซี ยิ้มยังน้อยครับเออประมาณนี้ครับเออ เออบ้านเฮามันเจริญได้ครับครับ
โอ้นี่ตีไล่สด แล้วมีหันไหล
ใช้บักลาเบิดละเบิ่งนี่ของใหญ่นี่
อืมเอาขึ้นเบิดละเด้ สองจานเบิดละครับ
เอา
ครับประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ
สองหน่วย
อีเบรับ
เออมี
สี่สิบบาท
โต๊ะเดียวแผงเดียวครับอยู่บ้านผาขาว
ห้าสิบบาทบ่ล่ะยายแหว
แยกบ้านผาขาวเฮา
เจ้าอย่ากระดอล่ะ
มีแต่ของแม่ใหญ่แหวครับ
ซื้อมาเนี่ยสามบาท
แผงยาวห้าเมตรครับ แผงใหญ่ ห้าเมตรหกเมตรพุ่นละครับโดยประมาณพี่น้อง
จันเข้ามือใหญ่
เอา จักบาทละของข่อยนะ
จ่ายไปละ